เคยเป็นกันไหมครับที่ไอเดียดีๆ เด็ดๆ เนี่ยมักจะโผล่มาตอนที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดเลย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าไอสภาวะที่เรามีสตินิ่งๆ เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ได้ยังไง แล้วการที่เราแค่กลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะจะปลดล็อกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราได้ยังไงบ้าง ภาพที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยนะครับ คือการนั่งจ้องคอมพิวเตอร์ พยายามเค้นไอเดียมาทั้งวัน แต่แบบหัวมันว่างเปล่าไปหมดเลย แต่พอเรายอมแพ้แล้วลุกไปทำอย่างอื่น อย่างไปอาบน้ำสบายๆเนี่ย ปิ๊ง อยู่ๆไอเดียที่หามาทั้งวันมันก็ผุดขึ้นมาเองซะงั้น เหมือนมีเวทมนต์เลยใช่ไหมครับ คือไอ้ปรากฏการณ์แบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเวทมนต์อะไรเลยนะครับ จริง ๆ แล้วมันคือกลไกการทำงานตามธรรมชาติของสมองเราล้วนๆเลย พอจิตใจของเราได้พักจากการดิ้นรนจากความกดดันนะครับ ความคิดที่มันตกตะกอนอยู่ลึกๆ มันก็จะค่อยๆ ลอยขึ้นมาให้เราเห็นเอง เอาละครับ เพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเราต้องมาเริ่มกันที่สิ่งที่เรียกว่า ความขัดแย้งของความคิดสร้างสรรค์กันก่อนเลย ซึ่งมันก็คือ ยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าความคิดสร้างสรรค์จะยิ่งวิ่งหนีเราไปไกลเท่านั้น กุญแจสำคัญที่จะไขปัญหานี้ได้ก็คือคำว่าสติครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ สติในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงการต้องไปนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ แต่มันหมายถึงการที่เราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่วอกแวก ไม่ไปตัดสินว่าดีไม่ดี แล้วก็ไม่เร่งรีบจะเอาผลลัพธ์ แต่เป็นการปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะของมันเอง แล้วการมีสตินี่มันทำงานยังไงล่ะ จริง ๆ แล้วมันเชื่อมโยงโดยตรงกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าโหมดหลับของสมองครับ ซึ่งเป็นนกลไกที่อยู่เบื้องหลังช่วงเวลาแห่งความคิดสร้างสรรค์ที่เราคาดไม่ถึงนั่นเอง คำถามสำคัญก็คือ แล้วแค่การที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะ มันไปกดปุ่มวิเศษตรงไหน ถึงได้ปลดล็อกไอเดียสุดบรรเจิดที่ซ่อนอยู่ได้กันล่ะครับ คำตอบมันซ่อนอยู่ในเครือข่ายของสมองที่ชื่อว่า Default Mode Network หรือเรียกสั้นๆว่า ดี เอ็ม เอ็น ครับ ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่า ดี เอ็ม เอ็น เนี่ยมันเหมือนเป็นเครื่องปั่นไอเดียอัตโนมัติในสมองของเราเลย มันจะทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆ คอยหยิบเอาความทรงจำเก่าๆ ประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็ข้อมูลใหม่ๆ ที่เราเพิ่งรับเข้ามาเนี่ยมาปั่นรวมกัน mix เข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นไอเดียใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดได้มาก่อน กลไกของมันน่าทึ่งมากเลยครับ คือพอเรามีสติหรือรู้สึกผ่อนคลายเนี่ย สมองส่วนหน้าสุดที่ทำหน้าที่ควบคุมคิดวิเคราะห์วางแผน ที่ชื่อว่า prefrontal cortex หรือที่เราจะเรียกมันว่าผู้ควบคุมเนี่ย มันจะสงบลง พอพี่เบิ้มอย่างผู้ควบคุมเงียบลงเท่านั้นแหละครับ เครือข่าย ดี เอ็ม เอ็น หรือผู้เชื่อมโยงของเราก็เหมือนได้ปล่อยของเลยทีนี้ มันจะเริ่มทำงานอย่างอิสระเต็มที่ หยิบจับข้อมูลที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันเลยมาต่อเป็นภาพใหม่ จนเราได้เจอกับช่วงเวลาที่ร้อง อ๋อ หรือยูเรกาออกมานั่นเองครับ เรื่องนี้เลยทำให้เราต้องมาทำความเข้าใจโหมดการทำงานหลักๆ ของสมองสองโหมดกันครับ ซึ่งเปรียบได้กับศึกระหว่าง สมองนักสู้ และสมองนักสร้าง คือในแต่ละวันเนี่ยนะครับ สมองของเราจะสลับการทำงานไปมาระหว่างสองโหมดนี้ตลอดเวลา แต่ปัญหาก็คือ วิถีชีวิตในปัจจุบันของเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันบีบให้เราติดแหงกอยู่ในโหมดที่ไม่เอื้อต่อการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เอาซะเลย ดูความแตกต่างของสองโหมดนี้สิครับ ชัดเจนมาก สมองนักสู้เนี่ยจะถูกปลุกขึ้นมาด้วยความกดดัน ความเครียด โดยมีศูนย์กลางความกลัวที่ชื่อว่าอะมิกดาลาเป็นตัวนำเลย มันจะทำให้เราคิดถึงแต่เรื่องการเอาตัวรอด แต่ในทางตรงกันข้าม สมองนักสร้างจะเบ่งบานสุดๆ ก็ต่อเมื่อเรารู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย ซึ่งมันจะเปิดทางให้ ดี เอ็ม เอ็น ได้ทำงานเชื่อมโยงไอเดียอย่างอิสระ ผลลัพธ์ที่ได้เลยต่างกันคนละขั้วเลยครับ และนี่แหละครับคือสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เรารู้สึกสมองตันกันบ่อยๆ ก็เพราะชีวิตประจำวันของเรามันเต็มไปด้วย deadlines การแจ้งเตือนที่เด้งตลอดเวลา แล้วก็ปัญหาที่ต้องรีบแก้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันผลักให้สมองของเราต้องเปิดโหมดนักสู้ค้างเอาไว้แทบจะตลอดเวลา จนไม่เหลือที่ว่างให้กับการสร้างสรรค์เลย แล้วเราจะสลับออกจากโหมดนักสู้ที่มันตึงเครียดนี้ได้ยังไงล่ะคำตอบก็คือการใช้สติเนี่ยแหละครับ ให้เป็นเหมือนกับสวิตช์ของสมอง สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ คือเราไม่ได้จะกำจัดโหมดนักสู้ออกไปนะ เพราะมันจำเป็นมากๆในการเอาตัวรอด แต่สติเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นสวิตช์ที่ช่วยให้เราเลือกได้ครับว่าจะใช้โหมดไหน ตอนไหน เพื่อให้เราสามารถสับสวิตช์กลับมาสู่โหมดนักสร้างได้ ตอนที่เราต้องการมันจริง ๆ การฝึกสติบ่อยๆ เนี่ยจะช่วยพัฒนาทักษะที่เรียกว่า Meta Awareness ขึ้นมาครับ หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือการรู้ตัวนั่นแหละครับ พอเรารู้ตัวว่าโอเค ตอนนี้เรากำลังเครียดนะกำลังรีบอยู่นะ เราก็จะเริ่มมีทางเลือกที่จะผ่อนคันเร่งลง แล้วก็เปลี่ยนไปสู่สภาวะที่มันสร้างสรรค์กว่าเดิมได้ แล้วการฝึกเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเลยครับ ลองเริ่มจาก สาม วิธีง่าย ๆ นี้ดูก่อนได้เลย หนึ่ง. คือก่อนจะเริ่มทำงานอะไรก็ตาม ลองหยุดสักวินาที หายใจเข้าออกลึกๆ แบบตั้งใจแค่ครั้งเดียวพอ สอง. คือ ระหว่างวันลองสังเกตความรู้สึกเล็ก ๆ น้อยๆดูครับ เช่นความรู้สึกที่มือเราวางบนคีย์บอร์ด หรือเสียงรอบๆตัว และ สาม. ข้อนี้สำคัญมาก คือเชื่อมั่นในจังหวะของสมองครับ ไม่ต้องไปบังคับไปเค้นให้ไอเดียมันออก ปล่อยให้มีช่วงว่างและความเงียบบ้าง เพราะนั่นแหละครับ คือเวลาทำงานของ ดี เอ็ม เอ็น พอเราฝึกใช้สวิตช์นี้บ่อยๆเข้า ความคิดสร้างสรรค์มันจะไม่ใช่เรื่องของโชค หรือความบังเอิญอีกต่อไปครับ แต่มันจะกลายเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้จนเป็นนิสัยเลย เรื่องนี้มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับอยู่นะครับ เรียกว่า neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง คือทุกครั้งที่เราฝึกสติเนี่ย สมองมันจะสร้างแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับเส้นทางประสาทที่นำไปสู่ความสงบ และโหมดนักสร้าง พอเราทำซ้ำๆบ่อยๆเข้า เส้นทางนี้มันจะกลายเป็นเหมือนทางด่วนที่สมองเลือกใช้โดยอัตโนมัติเลยครับ มันคล้ายกับการฝึกขี่จักรยานเลยครับ ตอนแรกอาจจะรู้สึกว่ายากต้องตั้งใจต้องใช้สมาธิสูง แต่พอฝึกจนคล่องแล้ว เราก็ขี่ได้เป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องคิดเลย การเข้าถึงโหมดนักสร้างก็เหมือนกันครับ ยิ่งเราฝึกบ่อยเท่าไหร่ สมองก็จะยิ่งสลับไปสู่โหมดนี้ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นเท่านั้น และท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายของเราก็คือการไปถึงจุดที่ความคิดสร้างสรรค์มันเกิดขึ้นมาเองอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นผลพลอยได้จากจิตใจที่สงบและเปิดกว้าง โดยที่เราไม่ต้องไปเคี่ยวเข็น หรือบังคับมันอีกต่อไป ก่อนจะจบกันไปในวันนี้ อยากจะชวนให้ลองใช้เวลาสักครู่ ถามตัวเองดูนะครับว่าในขณะนี้เลยเนี่ย สมองของเรากำลังทำงานในโหมดนักสู้ หรือโหมดนักสร้างกันแน่คำตอบที่ได้อาจจะเผยความจริงเกี่ยวกับสภาวะของเราในตอนนี้ได้มากกว่าที่คาดคิดเลยนะครับ